สวัสดีค่ะ ก็มาถึง Challenge Day ที่ สิบหก นะคะ ให้เล่าความฝันที่ถูกพักไว้คืออะไร <laughs> ก็ความฝันที่ถูกพักไว้ใช่ไหมคะ โอเค ก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป <laughs> เมื่อเมื่อสักประมาณสามปีที่แล้วใช่ไหมคะ นุชเคยเป็น เอ้ย นุชเคยเรียนรู้ในการเป็นครูเป็นโค้ชเนาะ อันนั้นก็เป็นความฝันเนาะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย พอเราได้มีโอกาสมาเรียนรู้อะทุกคนแล้ว เราได้มาช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นว่า เฮ้ย เวลาที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอะแล้วเขามีรอยยิ้ม เขามีความสุขกลับไปอะทุกคน อันเนี้ยมันคือความสุขของเราด้วย เออ มันก็เลยตอนนั้นก็เลยมีความสุขนะ มีความฝันว่า เฮ้ย นี่แหละ เราอยากเป็นครูเป็นโค้ชที่คอยช่วยเหลือผู้คน เออ แล้วสิ่งต่างๆค่ะ มันก็มีอันเป็นไป <laughs> มีอันเป็นไปเนาะ แล้วก็ทำให้เราอะหันหลัง ต้องบอกเลย หันหลังเลยทุกคน ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว เออ กับสิ่งนี้ฉันจะหันหลังแล้ว ฉันจะอยู่ตัวเงียบๆของฉันนี่แหละ ฉันจะไม่ยุ่งกับใครอีกแล้ว <laughs> แล้วนุชรู้สึกว่านุชต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่ในวันนั้นเนาะ มันทำให้นุชอะเข้ามาในสายพลังงานหรือสายจิตวิญญาณเนาะ นุชรู้เลยค่ะว่า โอ๊ย ทำไมนุชนุชถึงต้องเข้ามาทุกคน มันเหมือนการต่อยอดอะจากที่เราอะวันนั้นที่เราเรียนรู้มันแค่เปลือกๆ ทุกคนเข้าใจปะ แต่การเข้ามาแบบในสายพลังงานมันหล่อหลอมแบบมันหล่อหลอมแล้วเหมือนเป็นครูให้เราให้เราแบบว่าเขาละเอียดหรือเจาะเจาะลึกไปในแบบหลายๆเรื่องที่ที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้ลึกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นุชก็เลยรู้รู้สึกว่าอ๋อโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมาเหมือนต่อยอดแบบให้เราหมดเลยอะเออในสิ่งที่เราเคยเรียนรู้พื้นๆมาเนาะจนมารู้ลึกในการเข้ามาในสายเนี้ยค่ะ แล้วซึ่งตอนนั้นก็ก็แค่เอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> อันนั้นน่ะถูกพักไปแล้ว แล้วก็คิดว่าจะหันหลังเนาะ แต่ว่าพอเราได้เรียนรู้เรื่อยๆ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ทุกคน แล้วมันคือมันค่อยๆปลดปมต่างๆออกไปเนาะ แล้วเราก็เริ่มเริ่มกลับมาที่จะเอ่อพอเรามีความรักความสุขกับตัวเองแล้วเนาะ มันไม่ใช่แค่ตัวเราแล้วสิทุกคน เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อยากที่จะส่งออกแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นเนาะ เราเห็น เราเห็นอะไรรู้ปะ แบบอย่างของครูครูบาอาจารย์ของเราค่ะ เออ ที่ก็เป็นแบบอย่างให้เราเห็นเนาะ แล้วครูครูบาอาจารย์ค่ะ ก็สอนให้เราเป็นความรัก ให้เราแบบคอยช่วยเหลือกัน ให้เราออกไปเป็นความรักและแสงสว่าง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอะรู้สึกว่าไอ้ความฝันที่มันเคยถูกพักไว้อะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะดึงกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเรามีต้นแบบหรือเรามีแบบอย่างค่ะที่ทำให้ดูให้เห็นเนาะนั่นก็คือแบบครูครูบาอาจารย์เราเนาะเออก็นี่ค่ะคือความฝันที่เคยถูกพักไว้ค่ะ แล้วมันกำลังจะถูกลื้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้การถูกลื้อมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะเออตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการที่เรานี่แหละฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็ ส่งต่อเนี่ยในแบบที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรส่งต่อด้วยความรักเออแบบที่ครูครูบาอาจารย์ทำเป็นแบบอย่างให้เราเห็นเนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่ะวางใจเนาะเพราะเรารู้ว่าเรามีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ค่ะคอย support เรา เราไม่รู้หรอก เขาจะจัดสรรยังไงให้เราเนาะเราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะ กับสิ่งที่ที่เรามีแล้วเราทำได้เราก็ทำมันเลยตอนนี้ค่ะทุกคนไม่ต้องรอค่ะตอนนี้ ความฝันที่ถูกพักไว้ดูว่ามันได้ถูกขับเคลื่อนแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะเท่านี้